กำลังเดือดแล้วครับหม้อก็เด้ เบิ่งดูครับฟดบึ้มบึบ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 อยู่นั่นน่ะ ต้มปลาค่อครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยต้มปลาค่อกินแลงนะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับค่ำมาแลงมา มื้อนี้เสนอเมนูต้มปลาช่อนนา ต้มส้มนะครับ นี่แหละครับกำลังลวงลวงลวงอยู่นี่ เบิ่งครับหัวปลาค่อ เป็นไงครับหัวบักใหญ่ เอา รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเขาสุกก่อน ในการเลยนะครับฟด ไฟกำลัง เริ่มขึ้นฟดบูบูบัวบัวแล้วครับ <coughs> เปื่อยดีแท้ๆแล้วครับแต่ได้ฟดแบบนี้เนาะ ฟดลวงลวงลวงจังซี่นะ โอ้สงสัยหม้อนี่ฟดได้ที่แล้วครับ ผักหอมครับใส่ผักอีตูกับผักกระแยงนะครับในนี้ ใส่บวกกันไปเลยนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายก็ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่นี่แหละครับเอา ใส่ลงไป ผักกระแยง ผักชีหอมนะครับ ครับผักอีตูนะครับใบเรือแมงลักนะครับใส่ลงไปเลยโปะหน้าเลยนะครับ หอมๆแน่นอนนะครับแบบนี้นี่ หน้าตาก็สิประมาณนี้เลยนะครับออกมา จะสิหอมดีว่ะ เบิ่งครับป่านที่นี่เป็นไงครับพี่น้องเป็นตากินบ่ โอ้หอมหอมผักกระแยงครับ โอ้ ไปการเลยบานเนี่ย ตอนปลาดูเปื่อยไป เฮ้ยเบิ่งดูครับตอนปลา ชิมเนื้อปลามันก่อนนะครับเด้อเป็นจังไดนะครับ โอ้แซ่บครับ โอ้ปลาเปื่อยแล้วครับ น่าจะ ได้การแล้วนะครับ โอ้ได้การครับ แซ่บแล้ว แซ่บแน่นอนแบบนี้นะครับ รออีกสักพักครับสักพักก็เอาแล้วนะครับ กำลังฝดลวงๆเลยครับ เขือเทศก็เริ่มเปื่อยแล้วปลาก็เปื่อยแล้วนะครับ กูเสียมอย่างเดียว เฮ้ยบาดนี้ โอ้ แซ่บครับ ผมชิมแล้วรสชาติได้การเรียบร้อย สุกแล้ว เอาครับ ปรุง สุกแล้วครับ